อ้าว
ว้าว สุดยอด
โดนปะเนี่ย
ดีมาก on ไหม on ไหม on หรือทะลุ ทะลุ
ทะลุ
<laughs> อยู่ตรงเนี้ย
ถึง
อ๋อ สุดยอด โดนดีมาก
เอียงขวาตก
ปลอดภัย อึ๊บ โอเค ปลอดภัยครับผม
เอา safety ไว้ก่อน
safety safety
เอา safety ไว้ก่อน
ครับผม สวยปึ๊บข้ามไป ข้ามไป ข้ามไป
โอ้โห นี่ทีกลับ
โอ้ยเลยว่ะพี่
ทีกลับหลังด้วยนี่
เลยว่ะ
เลยใช่ไหม
เออ
เลย
เฮ้ย
ลงซ้ายไหม
ไม่ลงว่ะพี่แต่เลย
อยู่แล้วเลยต้นมะพร้าว
นิดนึง โอ้โห
โอ้ทะลุไปนู่นเลยนะ โอ้
ไม่ได้อ่ะปีเบี้ยวใช่ไหม
ขวาค่ะ
เบี้ยวไปเลยละ มองไม่เห็น
ตกหมาค่ะ
ขอบคุณครับ อืม